ครับพี่น้องท่านที่รักมิตรที่เคารพครับไม่พูดอะไรเสียมากคืนนี้ทำหน้าที่รับใช้สายตาพี่น้องเราเริ่มทำการแสดงตั้งแต่แรกหัวค่ำ พี่น้องได้เล่นหนังกันเร็วๆได้กลับไปพักผ่อนกันเร็วๆนะครับเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนพี่น้องครับแลหนังสมัยก่อนนี่แลหนังกันจนรุ่งสว่างเพราะการคมนาคมหรือการเดินทางนี่มันลำบากไม่สะดวกเหมือนปัจจุบัน สมัยนี้ก็นุ่นลาดยางถึงนุ่นคอนกรีตถึงนะครับไฟฟ้าถึงกันหมด พี่น้องเล่นั่งก็ต้องแข่งขันกับเวลาต่อเช้าก็ต้องทำหน้าที่ประกอบภารกิจส่วนตัวกันแล้วนะครับยุคนี้สมัยนี้ ท่านที่รักมิตรที่เคารพครับจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งคืนนี้หยิบยกสารนิยายมามอบเป็นของฟันของฝากกับพี่น้องท่านผู้ดูท่านผู้ชมสักหนึ่งเรื่อง เล่กันเลวเล่กันเล่าพี่น้องนะถือว่ารื้อคืนความทรงจำ คืนนี้หยิบยกสารนิยายโลกอลวนคนอลเวงนำมามอบเป็นความสุขความสำราญกับพี่น้องท่านผู้ดูท่านผู้ชม นะครับ ให้พี่น้องจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งติดตามดูติดตามชมสารนิยาย สุดท้ายนี้ครับอ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องนับถือสักการะบูชา โดยบันดาลให้พี่น้องทุกคนทุกท่านครับมีแต่ความสุขสดชื่นสมหวังตลอดปี 2566 คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมดังความปรารถนาครับหลับไปได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเดินหนาดแค่ในได้เงินล้านแต่ถ้าเมาแล้วขี้คลานเล่นแต่แข่งแทงแต่เบอร์หุ้นก็ยังจนเหมือนเดิมครับนะ แต่ว่าถ้าเมาแล้วทำงานก็ค่อยรวยๆยิ่งขึ้นไปกับปัจจีบอกว่าปานนั้น ติดตามชมสารนิยายโลกอลวนคนอลเวงจากกระผมและชาวคณะนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปกราบสวัสดีครับ แล้วว่าโอ โอเอโออา โอโอนะโอรัก โอรักแล้วหรือว่าโองา ว่ารักงอนะโยลือ แล้วพยัญชนะภาษาไทยมี44ตัวถ้วนก็เป็นชนวนเสริมสร้าง ญาติหน้าทางศึกษา ตั้งเริ่มต้นก่อไก่ในตำราสุดท้ายมาฮอนกฮู นี่ล้วนแต่ถูกต้องดี แต่มีอยู่สองตัวที่ชั่วหนักสองตัวมักจะทำลาย ที่ในไฟศักดิ์ศรี เช่นดอเด็กกับลอลิงสองสิ่งนี้สมควรที่จะตัดออก แล้วนั่งข้อบอกตรงๆ ตัวลอลิงนี่แสนหลายหลายชนิดลอผลิตไว้เป็นหลัก ยังมีลอหลักกับลอลง ลอโลเลลอเลวแลกลอเลวลงลอลาวลงกับลอแลน เช่นลอลวง ลอทะเลลอทะไลลอไลลาลอลุละลอลืมลัก ยังมีลอลักของหลวง ลอลมลินลอปลินปลอกแล้วลอลอกลวงลอเลยลวงลอลาเลย ยังมีลอเลยเลน ลอเลวลวนลามตามมาถึงลอลูก แล้วลอลูกจะทุกลวนลาม มาถึงลอลานเลน เมื่อลงโลงสุดเหลียวลดแล้วหมดกำเวรนี่คือประเด็นของลอลิง ที่เป็นสิ่งไม่ดี แต่ตัวดอเด็กถูกคัดค้านว่าไม่ให้ตัดเพราะดอดัดให้ดีได้ อย่าน่าไล่วิธี เช่นดอเด่นดอดังดอเด็กดีแต่ดอทีไม่น่าโย เสียงปะเล็กบอกว่าดอสันดาน สันดานดนสันดานดือเด็กดันใดความชั่วไรของโด หยาดหน้ามาซา แล้วว่าจะตัดเอาโดทิ้ง แต่โยผู้ยิ่งก็คัดค้านเพราะถึงเมียที่บ้านก็ยังโย แล้วเสียงพี่เย็นบอกว่าโดนั่นแหละดี เพราะถึงเมียที่บ้านก็ยังโย แล้วบอกว่าโดนั่นแหละดี อันชาติใดไร้ช่างชำนาญศิลป์ เหมือนนรินทร์ไร้โฉมมโลมสง่า ใครเคยเห็นไม่เป็นที่จำเริญตาเขาจะพากันเย้ยให้อับอาย ศิลปกรรมประจำใจไว้สร้างโลกช่วยบรรเทาทุกโศกให้เหือดหาย จำเริญตาพาใจให้สบายอีกร่างกายพลอยสนุกสุขสำราญ ช่วงเวลาความบันเทิงนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปท่านที่รักมิตรที่เคารพครับ เป็นหน้าที่ของพวกเราอาคันตุกะยามวิกาลนักเล่านิทานในยามราตรี ศิลปะการแสดงการเล่านิทานประกอบภาพ หรือพี่น้องเรียกกันว่าหนังตะลุงครับ มหรสพพื้นบ้านที่เป็นสิ่งเชิดหน้าชูตาของพวกเราชาวไทยปักใต้ มาตั้งแต่ชั้นบรรพชน กระผมเองในฐานะผู้สืบทอดพี่น้องเองมิตรรักนักชมในฐานะผู้ร่วมกันสืบสาน อนุรักษ์ศิลปะการแสดงแขนงนี้ให้คงอยู่กับภาคใต้สืบไป ในค่ำคืนนี้กระผมและชาวคณะขอกราบขอบพระคุณไปยังคณะท่านเจ้าภาพ ผู้ให้โอกาสกับพวกเราทีมงานหนังตะลุงเข้ามารับใช้สายตาพี่น้องมิตรรักนักชม ของขวัญนั้นล้ำค่าที่จะมอบตอบแทนสินน้ำจิตมิตรน้ำใจพี่น้องครับไม่มีอะไรมากนอกเสียจากนำนิทานมาเล่าสู่กันฟังในแบบฉบับหนังตะลุง ค่ำคืนนี้กระผมและชาวคณะพร้อมแล้ว หยิบยกสารนิยายที่มีชื่อเรื่องว่า โลกอลวนคนอลเวงเสนอท่าน โลกอลวนคนอลเวง ฉากปฐมฤกษ์ของนิยายเรื่องนี้กระผมจะน้อมนำสายตาอันมีเกียรติของพี่น้องมิตรรักนักชมมาที่พระมหานคร จำปาสักครับ องค์พระราชกษัตริย์ผู้สำเร็จราชการแผ่นดินในนครจำปาสักแห่งนี้ทรงพระทินานามอยู่แล้วว่ากษัตริย์ศักดิ์สุริยา พระมเหสีคู่พระทัยทรงพระทินามว่าพระนางเจ้าดารารัศมีครับ นับตำเดิมตั้งแต่สองพระองค์ทรงสืบทอดราชสันติวงศ์จนถึงปัจจุบันนี้ ทั้งสองพระองค์ยังทรงไม่มีองค์รัชทายาทไว้สืบทอดราชสันติวงศ์ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้ทั้งสองพระองค์ทรงกลัดกลุ้มพระทัยเป็นยิ่งนัก และด้วยเหตุการณ์ที่มันซ้ำซ้อนขึ้นมาในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานี้ครับ บังเอิญว่า ทางนครจำปาสักแห่งนี้มีกฎระเบียบหรือกฎหมายที่วางมาตรการเอาไว้ว่าห้ามคนล่วงล้ำพรมแดนเข้ามาในเขตนครจำปาสัก หากชนชาวต่างชาติล่วงล้ำพรมแดนเข้ามาฝ่าฝืนกฎหมาย โดนทางการจับได้มีโทษขั้นสูงสุดถึงการประหารชีวิตครับ และเมื่อ1 สัปดาห์ที่ผ่านมานี้มีชายชราจากนครปัญจคีรีล่วงล้ำพรมแดนเข้ามา เมื่อถูกทางการจับได้ครับ มีการตัดสินสำเร็จโทษ แต่เนื่องจากว่าไพร่ฟ้าอาณาประชาราชนครจำปาสักได้แตกความคิดออกเป็นสองฝ่ายครับ ทางสื่อโซเชียล เมื่อทราบข่าวแห่งนี้แล้วก็ ไม่เห็นด้วยกับการสำเร็จราชการสำเร็จโทษกับชายชราผู้นี้ แต่ด้วยตัวบทกฎหมายที่ทรงบัญญัติเอาไว้แล้วนั้น จำเป็นต้องดำเนินตามมาตรการที่วางเอาไว้ เนื่องจากไพร่ฟ้าอาณาประชาราษฎร์แตกเป็นสองฝักสองฝ่ายทำให้ทั้งสองพระองค์ทรงกลัดกลุ้มพระทัยเป็นยิ่งนัก อโนไทยวันใหม่ที่ท้องพระโรงหลวงทั้งสองพระองค์ทรงประทับ พร้อมด้วยเหล่าทหารข้าราชบริพารเข้าเฝ้า ทั้งสองพระองค์จะมียุบลคนความตัดสินปัญหาอย่างไรที่มันเกิดขึ้นพี่น้องครับนี่คือจุดเริ่มต้นของสารนิยาย เชิญทุกท่านจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งติดตามมาในเนื้อหาสารนิยายโลกอลวนคนอลเวง นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอ้แล้วเมื่อแสงทองส่องสว่าง บัดนี้หรือนาพังพือ เมื่อแสงทองส่องสว่างหน้าพังพื้นเรระรื่นประทิน มันหอมแต่กลิ่นพวงบุปผา ดอกลันตมนมสวรรค์กนิกากระดังงามันบานแบง ขึ้นมารับถึงแสงทอง โกกิลากาเกกระแสเสียงโซ่สำเนียงพ่อพิน ต่างเตียวบินพยอ เล่าสิงโตโคทึกและคึกขนองต่างลำพองลองเชิง เที่ยววิ่งอยู่ระเริงไพร มูลิงข้างนางชะนีแต่ว่าอ่อนบางกระโจนไปมา จนปลายพฤกษามันสวาย เมื่อท้องฟ้าเรื่องเรืองรองขนาดนี้พ้องอำไพ ท้องฟ้าเรื่องเรืองรองแล้วพ้องอำไพจะปราศัยละมาตุรส นาเรือนองพจมา และจะปราศัยมาตุรส กับแม่กุหลาบดอกเลืองแห่งเมืองหลวง เมียพี่เอ๋ยที่ห่วงแหนนฤโน แล้วเมื่อเสนาบัดนี้เรื่องข้าวมาบังคม สัตว์โลกที่กำเนิดเกิดมาบนโลกใบนี้ย่อมที่จะประสบพบเจอกับความทุกข์และก็ความสุข สองสิ่งนี้เกิดขึ้นควบคู่กันมากับชีวิตมนุษย์ไม่มีใครสามารถจะหลีกเลี่ยงจากสองสิ่งนี้ได้เป็นแน่แท้ สุขกับทุกข์มันคลุกเคล้ากันไปชีวิตเราถึงจะมีรสชาติ ผู้เฒ่าผู้แก่หรือคนโบร่ำโบราณเขากล่าวอะไรเอาไว้ย่อมที่จะไม่ผิดไปจากความเป็นจริงมันเป็นสัจธรรมของชีวิตเสมอ ผู้เฒ่าผู้แก่คนโบร่ำโบราณเขากล่าวอะไรเอาไว้ว่า ความทุกข์มักจะเป็นของพ่อบ้าน ความทุกข์มักจะเป็นของพ่อเมือง ความทุกข์มักจะเป็นของผู้นำในท้องถิ่นในท้องที่หรือระดับประเทศชาติ แน่นอนที่สุดความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเนื่องจากมีปัญหาหลายๆสาเหตุ เราสองคนสืบทอดราชสันติวงศ์ต่อจาก บรรพบุรุษในนครจำปาสัก จนถึงเวลาปัจจุบันนี้เรายังไม่มีลูกไว้สืบทอดราชสันติวงศ์พระนาง อนาคตต่อไปภายภาคหน้าถ้าเราไม่มีองค์รัชทายาท รัตนบัลลังก์ของนครจำปาสักคงจะต้องลุกเป็นไฟอย่างแน่นอน คงจะเกิดศึกสงครามในการแย่งชิงตำแหน่งอันสำคัญ ถึงยุคนี้ปัจจุบันนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนก็แตกเป็นสองฝักสองฝ่าย เนื่องจากปัญหาของกฎหมายบ้านเมืองเราที่บัญญัติเอาไว้ ฉันตรากฎหมายขึ้นมาหนึ่งฉบับแล้วบังคับใช้1 เดือนที่ผ่านมา แน่นอนที่สุดปัจจุบันนี้มันเป็นปัญหาที่พี่น้องประชาชนแตกความคิดออกเป็นสองฝักสองฝ่าย ตอนนี้กระแสพี่น้องประชาชนต่างวิพากษ์วิจารณ์ทางสื่อโซเชียลต่างๆทุกหัวระแหง พี่น้องประชาชนผู้ที่เสพข่าว ที่ทราบข่าว ของการบังคับใช้กฎหมายข้อนี้ก็มีการต่อต้าน อีกฝั่งหนึ่งก็มี ฝั่งที่เห็นด้วยกับกฎหมายข้อบัญญัติข้อนี้ เธอได้ทราบข่าวเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าพระนางเจ้าดารารัศมี ไหนลองเสนอแนวคิดขึ้นมาสิ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะถวายบังคมเพคะทูลกระหม่อมที่เคารพ
นั่งตามสบายเถอะนะสุดที่รักของพี่
เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นเกล้าเพคะทูลกระหม่อม พี่น้องคณะประชาราษฎร์ชาวนครจำปาสักก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์ กฎข้อบังคับข้อนี้เพคะ ด้วยเหตุนี้แหละที่พี่ทูลกระหม่อม จะต้องทรงรับฟังปัญหาพี่น้องประชาชน ด้วยเหตุนี้ที่หม่อมฉันเองจะต้องขึ้นมากราบทูลเรื่องนี้กับพี่ทูลกระหม่อมโดยตรงเพคะ
พี่น้องต่างวิพากษ์วิจารณ์กับกฎข้อบังคับข้อนี้เหรอ
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพคะทูลกระหม่อม เมื่อมีการบังคับใช้กฎหมายข้อนี้ ห้ามคนล่วงล้ำพรมแดนเข้ามาในเขตนครจำปาสัก ใครล่วงล้ำพรมแดนเข้ามาโดนทางการจับได้ มีโทษขั้นสูงสุดถึงประหารชีวิต แน่นอนเพคะทูลกระหม่อมพี่น้องชาวบ้านประชาชนต่างก็ไม่เห็นด้วย หม่อมฉันเป็นอีกเสียงหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับกฎข้อบังคับข้อนี้เพคะ
เอ้าเธอก็ไม่เห็นด้วยเลยเนี่ย การที่ฉันทำเช่นนี้เนี่ยนะ ตรากฎหมายข้อบังคับข้อนี้ขึ้นมาเนี่ย เพราะต้องการที่ให้บ้านเมืองเราเนี่ยมีความปลอดภัย พี่น้องประชาชนอยู่ดีมีสุข อย่างน้อยๆ เนี่ย การดูแลรักษาความปลอดภัยในระดับประเทศชาติปัจจุบันนี้เนี่ย มันค่อนข้างจะยาก ภัยต่างๆ มากมายมารูปแบบใหม่อยู่เสมอ เทคโนโลยีทันสมัยแค่ไหน ภัยต่างๆ มันก็ใหม่ขึ้นมาเช่นนั้นพระนาง การที่ฉันทำเช่นนี้เพราะเห็นแก่คนหมู่มาก
แต่การที่พี่ทูลกระหม่อมบัญญัติกฎหมายข้อนี้ขึ้นมาเนี่ย บังคับใช้มาแล้วเนี่ย บ้านเมืองเราจะทรงกว้างขวางได้อย่างไรหรือเพคะทูลกระหม่อม มันคับแคบลงกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ไอ้คำว่ากว้างขวาง ถ้าเราไม่ล่วงล้ำอาณาเขตประเทศเพื่อนบ้านเขาบ้าง แล้วมันจะกว้างขวางได้ยังไงพระนาง
มันตรงกันข้ามกับที่พี่ทูลกระหม่อมรับสั่งนะเพคะ ไอ้คำว่ากว้างขวางที่หม่อมฉันกราบทูลหมายความว่ากว้างขวางทางด้านการเจริญสัมพันธไมตรี กว้างขวางทางด้านการค้าการขายระหว่างประเทศเพคะทูลกระหม่อม ทำแบบนี้ทำนองนี้มันหมายความว่าเราปิดเมืองเราเอง ตัดแข้งตัดขาตัดท่อน้ำเลี้ยงชีวิตเราเอง อย่างนี้มากกว่าเพคะทูลกระหม่อม แล้วล่าสุด นายพิษณุเทพชายชราจากนครปัญจคีรีล่วงล้ำพรมแดนเข้ามา โดนเจ้าหน้าที่ทางการจับได้ พี่ทูลกระหม่อมสำเร็จโทษครั้งนั้น
ฉันลดหย่อนผ่อนโทษ จากการที่ประหารชีวิตเหลือเป็นแค่ปรับเป็นเงิน 100,000 บาท ให้ระยะเวลา 2 สัปดาห์ในการเรี่ยไรเงินจากพี่น้องประชาชน
1 สัปดาห์ผ่านไปแล้วตอนนี้
1 สัปดาห์ผ่านไป ถ้าเขารักตัวกลัวตายหรือรักชีวิตเขาจริง เขาจะต้องเรี่ยไรเงินให้ครบ 100,000 บาท แล้วนำมาทูลถวายต่อเรา นี่เหลือเวลา 1 สัปดาห์ต่อจากนี้ เราคอยดูว่านายพิษณุเทพผู้นี้จะหาเงิน 100,000 บาทมาทูลถวายต่อเราได้หรือเปล่า
เอาอย่างนี้ไหมเพคะทูลกระหม่อม
เธอคิดยังไง
พี่น้องประชาชนต่างก็ไม่เห็นด้วย หม่อมฉันอยากจะให้พี่ทูลกระหม่อมเนี่ยล้มเลิกกฎข้อบังคับข้อนี้เพคะ
อ้าว เธอจะให้ฉันยอมล้มเลิกเหรอ
เพคะ ขอพนันขันต่อสักหนึ่งอย่าง
เธอจะพนันขันต่อกับฉันเรื่องอะไรพระนาง
ถ้าหากว่านายพิษณุเทพชายชราจากนครปัญจคีรีสามารถเรี่ยไรเงิน 100,000 บาทมาทูลถวายพี่ทูลกระหม่อมได้ ตามระยะเวลาที่กำหนด พี่ทูลกระหม่อมล้มเลิกกฎข้อบังคับข้อนี้ได้ไหมเพคะทูลกระหม่อม
เอาเถอะ ถ้าเธอต้องการเช่นนั้น พี่น้องประชาชนต่างเห็นด้วยอย่างนั้น ฉันจะยกเลิกกฎข้อบังคับข้อนี้ แต่ขอข้อแม้เพียงว่า ถ้าหากนายพิษณุเทพชายชราจากนครปัญจคีรีสามารถเรี่ยไรเงิน 100,000 บาทได้ในระยะเวลา 2 สัปดาห์นี้ แล้วนำมาทูลถวายต่อเราไม่ล่วงเลยตามที่กำหนด เมื่อวันนั้นมาถึงเราจะให้นายพิษณุเทพผู้นี้ ยืนขึ้นประกาศความเป็นอิสรภาพ และยกเลิกกฎข้อบังคับข้อนี้ทันที ถ้าเขาเรียรายเงินได้100,000 บาทในระยะเวลา2 สัปดาห์ ตกลงไหมพระนาง
เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นเกล้าเพคะทูลกระหม่อม
เอาเถอะเธอไปพักผ่อนตามอัธยาศัยดิฉันว่าราชการความเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้วจะกลับเข้าไปพูดคุยกับเธอด้วย อย่าคิดอะไรมากกฎข้อบังคับข้อนี้เป็นเพียงการทดลอง ในเมื่อพี่น้องประชาชนไม่เห็นด้วยฉันจะยอมยกเลิก แต่ขอพนันขันต่อกับเธอตามที่พูดจาเอาไว้
หม่อมฉันทูลลาทูลกระหม่อมเพคะ
พักผ่อนตามอัธยาศัย
เพคะทูลกระหม่อม
โอ้แล้วราชาโน นี่ท่านทรงราชวา และกับราชินีนาถตามที่คิด ราชาโนราโชบาทกับราชินีนาถตามที่คิด พระทรงฤทธิ์จะปลดปล่อย ตามที่เหนือกลอยปรารถนา สั่งยกเลิกกฎหมายและที่ไร้ค่าแล้วปลดปล่อยชายชรา นี่ตามพระนางกล่าวพาที จะขอท่านอยู่ที่ใดขนาดนี้เราไม่รู้ จะสืบดูให้รู้ความ ตอนนี้ตามตัวตี รับสั่งเสร็จแล้วมาประทับ บัดนี้หรืออยู่ที่ปรางมณีแล้วจะตั้งบุรีจำปาสัก เพราะท่านที่รักยังนั่งรอ และจะตั้งบุรีจำปาสัก นี่เพราะท่านที่รักยังนั่งรอ